ไม่ต้องไปเป็นวิตกกังวลเกินเหตุค่ะ รอฟังคำสั่งเขาให้ย้ายก็ย้าย เอาชีวิตก่อน เขาไม่ให้ไปมั่วซั่วหรอกถ้าเขาจะจะมีคำสั่งย้ายอะไรเขาก็ต้องประสานกับหน่วยงานในพื้นที่เขาก็ต้องมีที่ให้มีศูนย์พักพิงชั่วคราวที่มันปลอดภัย เขาไม่ได้เอาต้อนหล่อนไปอยู่ในไร่ในนาหรอก <laughs> ก็เหนื่อยกับคนไทย เขาถ้าเขาบอกว่าเออให้ให้ย้ายแสดงว่าเขาต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้เรา เราก็แค่ ต้องไป แค่นั้น นะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งวิตกกังวลเกินเหตุนะคะ อย่าไม่ยังไม่ต้องวิตกกังวลเกินเหตุติดตามสถานใช้วิธีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดดีกว่าเชื่อดิฉันนะ นะใช้คำว่าติดตามสถานการณ์เออรอประกาศจากทางการแล้วก็ติดตามสถานการณ์พออย่าเพิ่งตื่นตระหนก เพราะว่าเวลาเราตื่นตระหนกแล้วเราไม่มีสติแล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อข่าวลวงข่าวอะไรไปมั่ว แล้วชาวบ้านก็ชอบอีกใครที่ชอบมีไลน์กลุ่มมึงระวังให้ดีเหอะเดี๋ยวมันก็เอามั่วแล้ว บางทีมันไม่เช็คข้อมูลเช็คอะไรส่งกันมั่วซั่วที่ตื่นตระหนกกันใหญ่เลยทีนี้ ไปใหญ่เลยสติสตังไม่มี พอไม่มีสติสตังแล้วก็จบแล้วทีเนี้ย ไม่มีสติสตังแล้วก็จบ จริงยิ่งไม่มีสติเดี๋ยวยิ่งไปใหญ่เลยทีนี้ จริงเป็น panic ได้นะบอกให้ เป็น panic ได้นะคะอืม เดี๋ยวเป็น panic นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เชื่อดิฉันเชื่อเชื่อดิฉันเออเชื่อดิฉันเถอะ ถ้ามีอะไรดิฉันต้องรู้แล้ว คุณอย่าลืมนะคนตามช่องดิฉันตั้งสี่ล้านนะ คุณไม่เอ้ยตั้งสามล้านนะสามล้านหรือสี่ล้านวะ สามล้านนะ เอ้ยสี่ล้านสี่ล้านสาม เดี๋ยวมีอะไรจะแนะนำให้เรื่อยๆค่ะ ไอไอไอเนี่ย toxic toxic สุดเลยเนี่ยเนี่ย มึงจะไปกลัวทำไม โอ้ย <laughs> ตื่นก่อนลูก ตื่นก่อนไปไปนอนไป ไปนอนไปนอนก่อน ไปนอนก่อนเดี๋ยวมันจะวิตกกังวลไปนอนก่อนไป ไปลูกไปไปนอนก่อนนะลูกไป ไป ไปนอนก่อนนอนก่อนเลยตอนเนี้ย ก่อนจะกลัวเนี่ยไปนอนก่อน เราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพ ของทุกเหล่าทัพถูกต้องพิมพ์ดีมาก เราพิมพ์ดีมากพิมพ์ดีมาก สิ่งที่เราทำได้นะเราก็ทำได้นะในฐานะประชาชนที่เรามีโซเชียลมีอะไรอ่ะถ้าเขามีเขาขอความช่วยเหลือถ้าเป็นถ้าเป็นเพจแบบ เพจที่เพจดังๆที่เขาขอความช่วยเหลือให้ช่วยแชร์ช่วยอะไรเราก็ช่วยกันแชร์หรือเขาขอให้เราเข้าไปคอมเมนต์ในเพจนี้ให้เอาข้อความไปแปะหรืออะไรเพื่อบอกให้ คนต่างประเทศได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันติดแฮชแท็กติดอะไรเนี่ยทำได้นะคะเราก็ช่วยกันเราอย่าคิดว่าเราช่วยอะไรไม่ได้ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกถ้ามีเน็ตเล่นโทรศัพท์อะช่วยได้ค่ะ ช่วยได้เราก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยแชร์ช่วยอะไรส่งต่อข้อมูลที่มันถูกต้อง หรือว่าบางทีเว็บข่าวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่เขมรมันไปบุกไปโพสต์ไปอะไรอะถ้าเขมรมันยังทำได้เราก็ต้องทำได้ ไปช่วยกัน ทหารไทยเราเก่งอยู่แล้ว อย่าไปทำร้ายเขานะอย่าไปทำร้ายเขาเพราะว่าให้นึกถึงคนไทยที่อยู่เขมรบ้างเพราะว่ามันจะเกิดพฤติกรรมเอาคืน เราจะทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงนะและอีฮุนเซนมันฉลาด อีฮุนเซนนะมันเล่นบทมันมันเป็นอาชญากรไซเบอร์นะอีฮุนเซนน่ะ พอเราเราไปทำร้ายคนประเทศมันอะไรมันน่ะ มันส่งข้อมูลเลยมันโพสต์มันอะไร แล้วเดี๋ยวมันจะเอาไป ไปฟ้องนานาชาติได้ว่าประเทศเราป่าเถื่อนนู่นนี่นั่น อย่าไปทำ เอออย่าไปทำ ไปทำไอ้ที่มันดีๆดีกว่าถ้าคุณแบบเออมีคนติดตามเยอะจะไปใช้กำลังทำไมไปที่ไปช่วยเขาที่ ที่ศูนย์พักพิงเอยอะไรเอยที่เขา ขนผักขนปลากันไป ถ้ามีเรี่ยวมีแรงก็ไปช่วยโรงครัวเขาทำกับข้าวเลี้ยงคนเลี้ยงอะไรแบบนั้นดีกว่าสร้างสรรค์กว่าเยอะไม่ได้ไม่ใช่ไปไล่นั่งไล่ทำร้าย ไม่ใช่ไปนั่งทำร้ายเขมรมันไม่ได้มันไม่ได้อะไรแล้วเดี๋ยวมันเกิดพฤติกรรม เลียนแบบจริงนะตอบโต้อะนะคนไทยเราก็ยังมีติดค้างอยู่แถวปอยเปตแถวอะไร เดี๋ยวเขมรมันเอาคืน อย่าไปทำเลยไม่มีประโยชน์ อย่าไปทำค่ะไม่มีประโยชน์เชื่อดิฉันเถอะ ไปทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ดีกว่า นะบางคนเด็กเขมรบางคนวัยรุ่นถึงกับต้องอัดคลิปร้องไห้เลยระบายความในใจว่าเออเขาก็คิดยังไงที่เขามาอยู่ไทยเนี่ยเขาก็สำนึกในบุญคุณประเทศไทยอยู่ เขาก็เห็นกับบุญคุณกับประเทศไทยอยู่ นักศึกษานักศึกษาที่เขาออกมาโพสต์อ่ะเขาก็รักเมืองไทยอยู่ มันไม่ใช่ว่าคนเขมรทุกคนเห็นด้วยกับการการรบนะไม่ใช่ค่ะทุกคน ใช่เราต้องระวัง มันไม่ใช่ทุกคน ถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปอ่ะเขาไม่ได้อันนี้หรอก เขาไม่ได้มีอาวุธเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะรบราฆ่าฟันกับใครหรอก แม้แต่ทหารที่ถูกส่งไปเนี่ยก็ถูกส่งไปเพราะหน้าที่ทั้งนั้น ต้องทำ ไม่ทำก็อยู่ในประเทศไม่ได้ ก็งั้นไม่นั่นอีฮุนเซนมันจะตามล่าเหรอแค่ทหารบางคนออกมาอัดโซเชียล มันยังหาว่าเป็นกบฏต่อชาติเลยแล้วลองคิดดูถ้าแบบ คน ที่อยู่ในประเทศมันทหารในประเทศมันไม่ออกมารบไม่ทำหน้าที่มันก็เก็บหมด เขาก็ไม่ได้อยากทำเหมือนกันแหละ เขาก็ไม่ได้อยากทำ เข้าใจไหมเข้าใจฟีลลิ่งไหม คุณคิดว่าคนที่อยู่เกาหลีเหนือรักคิมจองอึนหมดทุกคนเหรอ <laughs> เข้าใจไหม เออคุณคิดว่าคนที่อยู่เกาหลีเหนือมันรักคิมจองอึนหมดเหรอมันไม่ได้รักนะ แต่มันจำเป็นต้องทำว่ามันรักเพราะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ เข้าใจไหม ทุกคนก็ดิ้นรนเพื่อการมีชีวิตรอดทั้งนั้นนะ ทุกคนก็ดิ้นรนเพื่อการมีชีวิตรอด ถ้าเขาเลือกได้เขาอาจจะอยากเกิดเป็นคนไทยก็ได้นะแรงงานหลายๆคนอ่ะ จริงถ้าเขาเลือกได้เขาคงแบบ ถ้ากูเลือกได้กูก็อยากเกิดเป็นคนไทยนะ กินอยู่สบาย ทำงานก็ได้ค่าจ้างคุ้มค่าอะไรเงี้ย แต่มันเลือกเกิดไม่ได้ไงคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ดิฉันก็ต้องใช้เวลาในการที่มานั่งไลฟ์ขายของด้วยอะไรด้วย สลับสับเปลี่ยนกับคอยไปติดตามข่าวข่าวก็อยากจะติดตามทุเรียนก็ต้องขายเห็นใจกันบ้างเถอะ ดิฉันเนี่ย สวัสดีครับพี่แพรรี่สวัสดีทุกคนเลยค่ะดิฉันก็สลับสับเปลี่ยนกับการไป ดูข่าวดูข่าว เอ่อตอนนี้ยังนะคะตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังเดี๋ยวจะติดตามและจะรายงานให้ ให้ทราบนะคะ เดี๋ยวจะติดตามให้ทราบ ถ้ามันมีอะไรคืบหน้านะคะตอนนี้เขาแค่ประกาศกฎอัยการศึก กลับมาบ้านที่จันทบุรีแล้วค่ะกลับมาบ้านที่จันทร์แล้ว เดี๋ยวไปกรุงเทพอีกทีวันที่สามสิบเอ็ด เดี๋ยวไปอีกทีวันที่สามสิบเอ็ดค่ะทุกคน ไปหลายวันก็ค่าใช้จ่ายก็โอ้เยอะแยะมากมาย